สวัสดีค่ะ วันนี้มาเล่าเรื่องของการต้อนรับสิ่งดีๆ ในปีกระต่ายแห่งเสรีและการแก้ชงที่หากว่าคุณผู้ฟังสับสนและมีความรู้สึกว่าจะจดจำอะไรดี วันนี้มาฟังเคล็ดลับง่ายๆในการแก้ชงกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ถ้าหากคุณรู้สึกได้ว่าตัวคุณเองไม่มีความพึงพอใจหรืออยากจะให้จะอยากให้มีสมรรถภาพในชีวิตหรือวิถีแห่งความคิดที่ดียิ่งขึ้น มีความดีเลิศทางด้านความคิด มีความรู้สึกถึงชัยชนะ และมีความมั่นใจในตัวเอง คุณลองมาฟังแล้วทำตามง่ายๆดังต่อไปนี้ค่ะ ในปีนี้วิธีที่จะรับขวัญตัวเองให้ตัวเองมีความรู้สึกว่ามั่นคง ชื่นมื่นและหนักแน่น มีอิสระเสรีและไม่มีใครทำอะไรเราได้ หากเรายังคิดดีและทำดีและเป็นคนที่ดีของสังคมอยู่ มาเริ่มที่วันอาทิตย์ค่ะ วันอาทิตย์คุณควรไปทำทานหรือให้ทานทั้งในวัดและให้กับคนทั่วไป ด้วยหนังสือหนังหาเครื่องเรียนเครื่องเขียน หรือสิ่งใดๆก็ตามที่เกี่ยวกับเครื่องใช้สำนักงานจะดีเลิศแต่ให้งดอยู่หนึ่งอย่างคือกรรไกรค่ะ ข้อที่สองค่ะ ก็คือคนที่เกิดในวันจันทร์ คุณควรทำบุญด้วยข้าวของเครื่องหอมดอกไม้สิ่งหอมหอมธูปหอมหรือรวมความถึงเทียนหอมให้กับคนที่คุณรู้สึกรักผูกพันและรักใคร่ความเสน่หาหรือคนที่คุณรู้สึกอยากให้เขามีความสุขแล้วชีวิตคุณจะราบรื่นด้วยความสุขอย่างชนิดที่หาตัวเปรียบได้ยากเลยค่ะทีนี้มาวันต่อไปคือวันอังคารคุณควรทำบุญทำทานด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มสิ่งของใดๆก็ตามที่คุณจะสามารถทำได้โดยที่คุณเองมีความรู้สึกว่าจะได้ลดความตระหนี่ในตัวเองและช่วยให้ผู้อื่นมีร่างกายที่อบอุ่นขึ้นถ้าคุณทำสิ่งนี้ว่ากันว่าปีนี้ทั้งปีคุณก็จะพบแต่สิ่งดีๆเช่นกันค่ะทีนี้มาต่อที่วันพุธนะคะ ง่ายๆเลยเวลาที่คุณอยากจะทำให้ชีวิตของคุณประสบผลสำเร็จในเวลาที่คุณเกิดวันพุธสิ่งที่คุณควรทำมากที่สุดคือสิ่งใดๆก็ตามที่ลดทิฐิมานะทางด้านความรักเพราะฉะนั้นลองง้อคนรักลองทำดีจากที่ไม่เคยทำหรือลองใช้คำพูดทบทวนในสิ่งที่ตัวเองพูดในสิ่งที่คนรักเราประสบพบเจอเกี่ยวกับตัวเราและเป็นสิ่งไม่ดีขอโทษขออภัยพากันออกเดินทางท่องเที่ยวหรือให้ความรักต่อกันแสดงสิ่งดีๆเพื่อหมั่นฝึกฝนจิตใจตัวเองคุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีย้อนรอยกลับคืนมาค่ะและถ้าคุณเป็นคนวันพฤหัสบดีกันว่ากันว่าด้วยความที่เป็นวันครูถ้าคุณอยากแก้ชงหรือแก้ทำให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าปีนี้ดีที่สุดในโลกาแล้วก็ลองให้ทานหนังสือหนังหาหรือถ้าหากมีเพื่อนคนใดก็ตามที่ชอบอ่านหนังสือควรซื้อให้เขาเพื่อที่จะให้ตัวเขาเองพอกพูนความรู้และมีความรู้มากมายยิ่งขึ้นวิชาการดียิ่งขึ้นแน่นยิ่งขึ้นหรือช่วยติวหนังสือให้เพื่อนให้เพื่อนเรียนได้ดีขึ้นแล้วคุณก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีทั้งปีเช่นเดียวกันค่ะทีนี้มาที่วันศุกร์นะคะว่ากันว่าวันศุกร์สิ่งที่ควรทำมากที่สุดก็คืออาหารและ น้ำหมายถึงเครื่องในการที่จะทำอาหารหรือซื้อน้ำเปล่าถวายหรือทำสิ่งใดก็ได้ที่สิ่งเหล่านั้นจะต้องเกี่ยวกับอาหารและน้ำดื่มเครื่องดื่มแล้วคุณจะมีความเสวยสุขหมายถึงปีนี้ทั้งปีจะมีอยู่มีกินตลอดปีเลยค่ะทีนี้มาวันสุดท้ายคือวันเสาร์ทำด้วยอะไรดีอ่ะฮะอ่ะฮะวันเสาร์นี้เขาว่ากันว่าถ้าใครครองรักกันอยู่มีความเข้าใจผิดกันช่วยได้ให้ช่วยถ้าใครอยากไปที่ที่ตัวเองอยากจะไปเราพอมีรถมีเรือหรือสามารถที่จะนำพาหรือไปส่งเขาได้ทำเลยค่ะเพราะฉะนั้นปีนี้คนที่เกิดวันเสาร์ช่วยเหลือคนอื่นด้วย การพาไปท่องเที่ยวค่ะการพาไปพบคนรักค่ะการพาไปไกล่เกลี่ยหรือทำความเข้าใจนะคะและชีวิตนี้ทั้งปีคุณก็จะมีความสุขค่ะลองทำตามวันที่เกิดดูนะคะแล้วคุณจะรู้เลยว่าความสุขอยู่แค่เอื้อมค่ะ